ฮัลโหลครับตำรวจมาชี้แดงเหตุเหรอเนี่ย ฮัลโหลเอ้า
ใครใครชุบใครพูดหน่อยดิใครชุบใครพูดหน่อย
ก็อย่ากลัวจัดเลยเหี้ย
โรงพยาบาลนี่
กลายเป็นเราโดนแบงค์ลิสเหรอ
เอ้าโดนเรื่องอะไรวะ
โรงพยาบาลเหรอตรงนั้นอะ
เฮ้ยเราเราได้นี่ป่ะเราได้เราได้เคสเพิ่มป่ะ
ชนรถดิจูโฮมชนรถดิควาย
ยังเอาลงตอนนี้ยังเมื่อกี้หลุดไปเคสนึง
ยิงมันมาเชลงไปเล่นดิ
มาเชลงไปเล่น
ลงไปมาเชลงไปเร็ว
กระลาดกระลาดนะ
กลางกลางกลาง
ใครชนเขาตาย
กลางมามาเติมได้มาเติมนะเผื่อมันมายิงกันยิงนะครับ
กัน
คนนั้นเบิกรถคนหนึ่งนะ สวย
ตำรวจมา เดี๋ยวให้เปิดเลยไม่เป็นไรหรอก
ตำรวจมาตำรวจมา
ไม่เป็นไรเล่นได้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 เปิดอาคีไปเลยเปิดอาคีไปเลยชิโร่เปิดอาคีไปเลยชิโร่เปิดอาคีไป
เปิดเปิดเปิด
ชลิปยิงล้อดิชลิปยิงล้อดิ รอยยิงล้อรอยยิง
จะวิ่งออกนะมันจะวิ่งออกนะ
มาเชแดงคนนึงอ่ะ
จะวิ่งวนกันจะวิ่งวนกันถอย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 ตามเลย
พูดมา
สวยนะ มาเดี๋ยวหอยเดี๋ยว
ตายตายตาย
สองเคสไม่เป็นไรเดี๋ยวฮาคิมันใกล้หมดแล้ว
ถอยหลังแต่ถอยหลัง
แต่เที่ยงคืนมันรีได้เดี๋ยวไม่ได้ใช้
ขายยังอ่ะแบงค์ลิ้นโรงพยาบาลอ่ะขายยัง
ใครได้ไปจัดอ่ะใครได้ไปจัดไล่ไล่ไล่
ขายหรอได้ได้
มันมาอีกมันมาอีกมันมาอีก ไอ้ก็ยิงเลยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
ยิงเลยยิงเลยกูขายแบงค์ลิ้นแป๊บ
ตึกลุงพวกพวกพวกมันเยอะนะตึกลุงอ่ะ มันมีเคสอยู่
ชลีป่ะน่ะเมื่อกี้ชลีชลีสีดำป่ะ
เออโดนยิง
เพื่อนมาอยู่ตึกลุงเคสเพื่อนมาอยู่เคสเพื่อนเราตึกลุง
มันเต็มเลย
ตรงกระดาษกลางอ่ะกระดาษกลางเคสผู้ใหญ่มันอยู่ตึกลุงนะกระดาษกลาง
มามามาตึกลุงเลยได้ป่ะตึกลุงเลยได้ป่ะ
ผู้ใหญ่มันอยู่ตึกลุง
ใหญ่กลุ่มใหญ่อยู่ตึกลุง
ขึ้นรถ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 
กลุ่มใหญ่อยู่ตึกลุงลุงกลุ่มใหญ่
เออเออเออ
ลุงลุงได้เยอะนะ
ไปดิกำลังไป
ไอ้แถบจะมา
แถบไปแถบไปแถบ
ไอ้นี่ไม่ได้ลงมาดิมันลงมานี่
กระลากลางย้ายมาตึกลุงกระลากลางย้ายมาตึกลุง
มามาตึกลุงเยอะตึกตึกลุงเยอะ
กระลากลางมาย้ายมาตึกลุงเลยหมดเลย
ไอ้แถบ
เฮ้ยเพื่อนเราตกเพื่อนเราตกเพื่อนเราตก
กำลังไปตึกลุงกำลังไปตึกลุง
พี่ไหนจ่ายแบงค์ลิ้น
เร็วเร็วเร็วมันล่วงเยอะเพื่อนตึกลุงตึกลุงมันล่วงเยอะ
กำลังไปพี่กำลังไปพี่จุก
ตึกลุงตึกลุงตึกลุง
ไปเติมไปเติม
ไอ้ไม่ได้อุ้มมาหมดเลยเพื่อน
มาเร็วๆตึกลุงไปกำลังไป
กูถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วกูถึงแล้ว
แปะมานะแปะมานะ
ไม่ถึงเยอะนะ
ระวัง
ตัวดียิงกูดิเจเลียเจเลียปะ
ควาย เพื่อนเยอะ
สุเบสยังสุเบสไปยัง
มาเร็วเพื่อนขึ้นมาขึ้นมา ฮัลโหลครับตำรวจมาชี้แดงนี่เหรอเนี่ย ฮัลโหลเอ้า
ใครใครชุบใครพูดหน่อยดิใครชุบใครพูดหน่อย
ต้องจัดกวนจัดเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยลูก
เหรอฮะไม่เหรอเนี่ยฮัลโหล
ไอ้โง่ไอ้เหี้ยตัวสามเหลืองไอ้เหี้ยไปไอ้เหี้ยตัวกระจอกเกิดมึงไอ้เหี้ยพี่เสือไอ้เหี้ยเสือเขาไม่ตีมึงหรอกไอ้ควายไอ้เหี้ยปิงบอลไหลตอนฝันเลยไอ้ปิงบอลไหลไป ไอ้กระจอกไอ้เหี้ยกูเจอของแดงกูแล้วก็กลับไปฝันดิกลับไปฝันดิตอนกูมีของแดงแล้วก็แล้วก็คิดว่าตัวเองมีของไป
ตำรวจไม่เห็นเหรอไม่ยึดเลยเหรอเฮ้ย
ร้องอะไรเว้ยร้องอะไรเว้ย
ไว้ไอ้เหี้ย เชี่ยมึงอะไร
โดนจับเยอะโดนจับเยอะโดนจับเยอะ
มันโง่จัดเลยมันโง่จัดเลยมันไม่มีสมองเลยมันไม่มีสมองเลย
เดี๋ยวไปแทงสวนจะไปแทงสวน
อาคีไปใช้ตรงนู้นนะดิเฮียเสียดายสัตว์เสียดายอาคีเลยเฮียไม่รู้มันจะอยู่แถวนี้กัน งั้นได้หมดเลยนั่นน่ะ เสียดาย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  เสียดายเสียดาย
เอ้กูได้ตัวมาตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
โดนในตึกลงอะพี่ตอนนี้
เพื่อนเราโดนจับเยอะไม่จับกับเพื่อนเรา
คือกลับไปช่วยพี่
มันจับ
มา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 
ไม่เป็นไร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  ตอนนี้เราได้เยอะป่ะเราได้เยอะป่ะ
ไหวไฟเราไหวอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านคันนึงบ้านมาบ้านหน่อยคนทางไปพี่จะถึงแล้ว
ไม่เราได้เยอะไหมเราได้เยอะไหม ตอนนี้เราอุ้มเยอะไหม
ไม่เยอะหรอก
ไม่ลองนับดิกี่คนหนึ่งกี่คน
หารหารหนึ่ง
มีตัวในรถผมด้วยมีตัวในรถผมด้วยยิงหน่อยยิงหน่อย
ลงรถ
ไปลงรถนะ
มีใครอีกมีใครอีก
ที่มีผม
สี่สี่ละ
รถด้วยนะเว้ยมันมีอยู่ในโรงรถตัวนึง
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งเนี่ยไม่ใช่อยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งเนี้ยมันอยู่ข้างๆผมเลยยิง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 
นาฬิกามาเชง
นึงผมเปิดประตูให้อะ
พี่พี่กด
หลอยน้องมึงลงมามอบเลย
อ่ะผมเปิดประตูให้ละ
กดจีนะกดจีดิกดจี โหลคุยอะไรไอ้สัตว์เหี้ย
ปืนปืนอย่าขาตาย
ระวัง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 
เรียกอะไร
ไปเบสมึงออก
เฮียกูจะตายสัตว์
ตายแล้ว
ห่อไปห่อไปห่อไป มามามาเล่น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 โคบเคสเพื่อนแถวบ้านดีกว่ามาไอ้เฮียมาเล่นเล่นเดี๋ยวมันเดี๋ยวหาตู้หลุดมันมาเรื่อยๆเว้ย ไอ้เฮียแบบนี้ดีกว่าไหมไอ้สัตว์
ผมเหลือเหลือ
ไปอย่าเยอะเฮ้ยมาเข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้าน
นี่ผมเหลือสิบเก้าที
จากกัวจากกัวหน้าบ้านสีดำ
ไหนวะ
ใครนะไอ้รถสีม่วงอ่ะมาบ้านเราเลย
ที่มันตามไง
ตามหน่อย
เราอยู่บ้านใช่ปะ
อยู่บ้านอยู่บ้านมาเล่นบ้านได้
สีดำหลังบ้านเรา
นี่ผมเหลือนี่ผมเหลือสิบเก้า
มึงชนใครอ่ะพูดเดียวกันปะ
รถอ๋อ
ไม่ไม่พี่ไม่รู้ไอ้เบสมันชน แล้ว เห็นปะเบสเห็นปะ
หาไม่เจอหาไม่เจอ
เฮ้ยระวังระวังมันมาบ้านนะไอ้สัตว์
แปดหกศูนย์ แล้วก็เกาะเกาะแดงหกสีม่วงสิบเลย เดี๋ยววิ่งไปเองดีกว่า เดี๋ยววิ่งไป คือ
ห่อมากูกินไปแล้วเลขแปดสี่ห้า
เออมันบอกมันยิงกูแล้วมันบอกกูลุกเร็วอ่ะแสดงว่ามันน่าจะทำทริกอะไรสักอย่างปะยิงปุ๊บแล้วลุกเลยอ่ะ แต่ผมไม่รู้ทริกกันเลยผมแดกยาอยู่ตอนนั้นอะ งอแงกันใหญ่เลยอ่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงดูดิมันอยู่มันลุกไวจัดอ่ะไอ้เหี้ยมึงดูดิเหี้ยมึงดูดิมันลุกอะมันดูลุกโคตรไวเลยอ่ะมันพูดอย่างเงี้ยกับผมอ่ะไอ้เหี้ย พูดอย่างเงี้ยกับผมอ่ะมึงดูดิมันลุกโคตรไวเลยอ่ะ
ทำไมวางไม่ได้วะ เอาวางแล้ววางแล้ว นั่นไง
ใช่ใช่เห็นอยู่ครับมันเล่นบนรถกันเราไม่มีใครเล่นกันบนรถเลย ลงไปเล่นภาคผืนกันหมด ต้องให้เพื่อนเล่นบนรถบ้างครับมันชุบฟรีกันเลยเห็นไหม ผมต้องเล่นบนรถแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวเล่นบนรถให้ก็ได้
ใครไม่มีอาการมาเอามาเอาหน่อย
น่าเบื่อหน่อย